You're listening to a Day Podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
ยินดีต้อนรับสู่อดีตของปัจจุบันนะคะพอดแคสต์ของพื้นให้เล่าแล้วก็ a day ค่ะ
ค่ะ
ก็ยุ้ยกนกพันธ์ค่ะ
ก็เตยมนต์ศรีชานะคะ
ก็วันนี้ก็จะหยิบเรื่องประวัติศาสตร์มาพูดคุยกันอีกแล้วแต่ว่าวันนี้จะหยิบเป็นเรื่องของเครื่องแต่งกายกันบ้างนะคะวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของรองเท้าค่ะปกติรองเท้าก็จะมีหน้าที่เหมือนกับปกป้องเราจากแบบความสกปรกหรือว่าแบบไม่ให้เท้าเราบาดเจ็บเวลาเดินใช่ไหม
อืม เออ ใช้หน้าที่ของมันนะ
ใช่ซึ่งจริงแล้วรองเท้ามันควรจะสวมใส่สบาย
เออ technically practical ใส่สบาย
practical functional อะไรอย่างนี้ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าพอย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยรองเท้าเนี่ยดันประหลาดขึ้นมาอย่างนั้นคือถูกดัดแปลงให้มันแบบมีรูปร่างที่มันไม่
ใช่
เดินไม่สบายอะว่างั้นเถอะ
เออ มันไม่ปกติอะเนาะเออ
แล้วก็แบบไม่คำนึงถึงความลำบากในการสวมใส่เลยนะคะซึ่งวันนี้เราจะหยิบรองเท้าสวยงามมากๆแต่ไม่น่าจะใส่ได้จริงมาพูดถึงกันก็คือรองเท้าแก้วของซินเดอเรลล่านั่นเอง
เนาะ มันก็น่าจะเป็นแบบรองเท้าที่เราหลายคนโตมา เพราะเห็นใช่ป่ะเอาจริงๆคือทุกคนก็รู้มันใส่ไม่ได้เว้ยรองเท้าแก้วถูกป่ะ
ใช่ แต่ตอนเด็กเราก็จะอยากใส่
ใช่ใช่ว่าแบบเอ้ยใส่ไม่ได้จริงใช่ไหม
อืม
ซึ่งแบบทำไมมันถึงต้องเป็นรองเท้าแก้ว
อืม
รองเท้าแก้วมันแบบนำเสนออะไรเนี่ยเราก็จะมาคุยเรื่องนี้เนาะ
อืม
ซึ่งเอาจริงมันไม่ใช่แค่เราที่สงสัยเรื่องรองเท้าแก้วนะคะ คือมีศาสตราจารย์คนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าคุณเจเนวีฟ วอริกนะคะ เป็นศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะของมหาวิทยาลัยเอดินบะระนะคะ ก็เคยเหมือนแบบพูดถึงรองเท้าแก้วคือทำ research เรื่องนี้เลยนะ แล้วเขาก็พูดว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าแก้วเนี่ยมันถูกทำให้เป็นแก้ว เพราะว่ามันมีเหตุผลทางการเมืองบางอย่าง
คือมันมีที่มาที่ไปนะแบบว่า
เออใช่มันไม่ได้อยู่ดีๆเป็นแก้ว
วรรณกรรมไม่ได้ใส่มาแบบอุ๊ยสวยงามฉันเขียนเป็นรองเท้าแก้วอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
คือมันมีแบบมี story ของมันอยู่
ใช่ ซึ่งมันต้องมองกลับไปว่าคนเขียนน่ะมันเป็นใคร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า นิทานซินเดอเรลล่าในเวอร์ชันที่มีรองเท้าแก้วเนี่ย คนเขียนชื่อว่านายชาลส์แบโรนะคะ
อืม
ถ้าเกิดคนที่ชอบอ่าน แบบนิทานฝรั่งเนี่ยก็จะรู้จักชื่อนี้ค่อนข้างดีเพราะเป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศสที่เหมือนปูพื้นฐาน
ก็จะรู้จักอืม
หรือว่าแบบเอาพวกนิทานเก่าๆมาเล่าใหม่หลายเรื่องเลย นอกจากเรื่องซินเดอเรลล่าก็มีหลายเรื่องเนาะ ซึ่งคนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเขาอะเกิดร่วมสมัยกับพระเจ้าหลุยส์ที่14
อืม ก็คือแก่
อ่ะซึ่งก็นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพูดถึงหลุยส์ 14 แล้วก็คิดถึงแฟชั่นใช่ไหมความหรูหราห่รูหราต่างๆ
<laughs> ใช
ต้องบอกว่าแบบนายคนเนี้ยไม่ได้แค่เป็นนักเขียนนะ แต่ว่ามีส่วนร่วมในการออกแบบ แล้วก็จัดสร้างพระราชวังแวร์ซายด้วยในยุคเวลานั้นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือชาลส์แปโรเนี่ยเขารู้ว่าหลุยส์14เนี่ยหมกมุ่นกับการทำแวร์ซายให้สวย
อืม
เพราะมันจะเป็นคล้ายๆโชว์รูมของเขาที่จะบอกว่าฝรั่งเศสแบบ high fashion high class ทำอะไรสวยงามหลายอย่างเนี่ย
ต้องบอกว่าตอนนั้นมันเหมือนเป็นการ rebrand
rebrand ประเทศฝรั่งเศสนิดนึงใช่
rebrand ประเทศฝรั่งเศสนิดนึงว่าเขาพยายามจะชูแฟชั่นขึ้นมาเนาะถ้าใครติดตามพื้นที่ให้เล่าแบบหลายๆเทป
อ่า
เราก็จะพูดกันถึงเรื่องการปฏิวัติเรื่องของแบบ image
เออ ใช่ลอง
ซึ่งแบบแวร์ซายก็คือเป็นหนึ่งในแบบในตัวการในการสร้างแบบ rebrand สิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่อาจจะลองปรับไปฟังไอตอนรองเท้าสีแดงจะแบบมีพูดถึงเรื่องนี้ไว้เยอะเนาะ
ใช่
แต่ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะ
ใช่
การแบบ rebranding ของเขาก็คือเรื่องของการทำห้องกระจก ซึ่งห้องกระจกอะถ้าเกิดใครเคยไปมันก็จะเป็นห้องที่แบบแบบมีกระจกสะท้อนปึ๊บปั๊บสวยงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งแบบหลุยส์14เนี่ยคือพยายามจะทำให้มันสวยมากๆเลย เพราะว่าเขาต้องการที่จะ advertise ว่าฝรั่งเศสสามารถผลิตกระจกที่มีคุณภาพดี ไม่น้อยไปกว่า ไม่น้อยไปกว่าเวนิสซึ่งแบบแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยคือเวนิสจะเป็นแหล่งทำกระจกที่สวยคือสมัยก่อนมันจะมีแหล่งเนาะว่าแบบผ้าไหมต้องซื้อตรงนี้ตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกิดในอิตาลีเพราะอิตาลีมันเป็นเมืองท่าค้าขายอะไรก็คือประมาณเนี้ยแต่ว่าฝรั่งเศสอยากจะ
อันนี้ขึ้นชื่อ อืม
rebrand ตัวเองอะเนาะซึ่งตอนนั้นอะสมัยก่อนการที่จะทำกระจกเนี่ยการจะทำแก้วขึ้นมาค่ะมันจะต้องแบบใช้ถ่านใช้ผงใช้ทรายใช้หินปูนหลายๆอย่างมาประกอบกันเพื่อเผาให้มันเป็นแก้วใช่ไหมคราวเนี้ยชาลส์สเปโรก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆวิธีการผลิตแก้วเนี่ยมันน่าสนใจเนาะมันเป็นของมีค่าที่แบบต้องการ advertise ในสมัยนั้นตอนที่เขาเขียนเรื่องซินเดอเรลล่าขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนรองเท้าที่แต่ก่อนไม่ได้เป็นแก้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันเป็นอะไรเนาะให้มันกลายเป็นรองเท้าแก้วเพื่อสื่อถึงความหรูหราสื่อถึงความแบบ
อืม เออ status ของแบบ
แล้วมันก็เป็นการคล้ายๆ
เออ
advertise เรื่องของฝรั่งเศสด้วยแหละว่าแบบสุดท้ายแล้วแบบฝรั่งเศสสามารถทำแก้วได้ดีใส่เป็นคล้ายๆกิมมิคทางการเมืองเล็กๆเพราะเขารู้ว่าหลุยส์14เขาแคร์เรื่องนี้เงี้ยก็มีการแบบใส่เข้าไป
จริงๆก็คือ tie-in นั่นแหละ <chuckles>
ใช่แล้วมันจะมีฉากเว้ยว่าแบบ ซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ยอย่างชื่อเขาก็เหมือนแบบ ผงถ่านเนาะเหมือนกับว่าทำงานสกปรกอะไรเงี้ยมันเป็น
อืมเป็น maid ของบ้านถูกจิกหัวใช้อะไรอย่างงี้
maid ของบ้านเลอะเทอะ เพราะฉะนั้นพอที่แบบเธอถูกเปลี่ยนให้แบบรองเท้าธรรมดาเลอะเทอะกับรองเท้าแก้วมันจะเป็นการว่าแบบขี้เถ้าแล้วก็ผงถ่านถูกเปลี่ยนเป็นแก้วซึ่งมันคือวิธีการผลิตแก้วว่าต้องเอาแบบเอาถ่านเอาแบบทรายเอาอะไรเงี้ยมารวมกันแล้วก็เผาให้กลายเป็นแก้วใช่ป่ะมันก็คือการบอกว่าจากสิ่งที่แบบสกปรกต่างๆเนี่ยมันถูกเผาผ่านความสวยงามแล้วกลายเป็นแก้วที่สวยขึ้นมาเป็นรองเท้าแก้วอันนี้ก็คือเรื่องของเขา
อืมก็คือ symbolic ของซินเดอเรลล่านั่นแหละถูกไหมว่าแบบเออหญิงสาวที่แบบ
ใช่ใช่มันก็
ทำงานสกปรกแล้วก็แบบอย่าเรียกว่าทำงานสกปรกเลยก็เป็นแค่แม่บ้านอะนะคะใช่ทำงานสะอาดเออแต่ว่าคลุกฝุ่นอะไรเงี้ย
ก็คลุกฝุ่นนะเป็นแบบ แม่บ้านคลุกฝุ่นอืม
แล้วก็เหมือนกับว่าแบบอะมีผู้ชายเข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วก็แบบว่าเออทำให้ value ชีวิตต่างๆอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ดีขึ้นกลายเป็นแก้วซึ่งแบบต่างๆใช่ป่ะ
ใช่ซึ่งจริงๆถ้าถูกเล่าในสมัยนี้นี่เชยแหลกเหมือนกันนะ
เชยเชยแต่มันก็ยังดังอยู่พล็อตนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องพึ่งผู้ชายอะไรอย่างงี้ แต่ว่านั่นแหละค่ะ
ใช่
มันเป็นเรื่องของยุคสมัยนั้นเนาะ คือต้องบอกว่าปลายศตวรรษที่
ค่ะ
17อะค่ะ แก้วถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างมีค่ามีราคาเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ซินเดอเรลล่าเนี่ยเดินบนแก้วได้เนี่ย มันค่อนข้างแสดงถึง status ที่แบบชาติกำเนิดที่สูงส่งของฝ่ายหญิง หรือว่าแบบคุณค่าที่แบบสูงส่งอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งขอพูดเรื่องนี้นึงว่าจริงๆแล้วรู้ไหมเอ่ยว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยเขามีเท้าที่เล็กกว่าผู้หญิงทั่วไปมาก มากแบบมากๆแบบไม่น่าจะเดินได้จริง <chuckles> คือในเวอร์ชันของดิสนีย์เนี่ยเขาบอกว่ารองเท้าของซินเดอเรลล่าเนี่ยคือ4
มาแค่ไหน เออเออเออ <chuckles>
ครึ่ง
เออ
ซึ่งปกติแล้วผู้หญิงทั่วไปอะค่ะ ผู้หญิงทั่วไปเนาะคือไซส์รองเท้าจะอยู่ที่ 7-8
เออเรา
เพราะฉะนั้นเราก็จะนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่า4 ครึ่งนี่คือแบบเท้าเด็กทารกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ค่อนข้างเล็กว่าอย่างเราใส่ไซส์7เออ
คือ4 ครึ่งนี่คือเล็กกว่า35อีกปะ
แต่เราจะน่าจะเล็กกว่าเข้าใจว่าเล็ก 35 ลงไปอืม
เออซึ่ง 35คือรองเท้าเด็กอะนะทุกคนอะไรเงี้ย
เออมันก็
ซึ่งมันก็เลยตีความได้ว่าไอ้เท้าที่เล็กเกินไปของซินเดอเรลล่าเนี่ยค่ะ มันอาจจะสื่อว่าแบบเฮ้ยเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานนะอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นเลยจึงเป็นสตรีคนเดียวที่แบบเหมาะสมกับเจ้าชาย
นอกจากเดินบนแก้วได้แล้วเท้ายังเล็กอีกอะไรเงี้ยเออจริงๆในดิสนี่ย์มันจะมีฉากที่แบบอย่างพี่เลี้ยงใจร้ายรองเท้าจะใหญ่กว่าซินเดอเรลล่าเยอะมากคือเห็นแล้วก็จะรู้เลยว่าแบบโหแบบมันมีเธอคนเดียวที่ใส่
ใช อืม เท้าเลยมาครึ่งหนึ่งอะอืม
เออเออใส่ได้คนเดียวจริงๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็บอกว่าในเรื่องนี้รองเท้าของซินเดอเรลล่าใช่ไหมรองเท้าแก้วของเธอเนี่ยพาซินเดอเรลล่าเนี่ยไปสู่ตอนจบที่ happy ending เนาะมันก็เป็นการสอดแทรกประเด็นทางการเมืองของฝรั่งเศสแหละว่าอุตสาหกรรมการผลิตกระจกการผลิตแก้วของฝรั่งเศสอ่ะจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนที่เวนิสได้
ใช่
มันก็จะแบบ
ซึ่งบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจในวรรณกรรมเรื่องของซินเดอเรลล่าค่ะ
อืม
มันคือเป็นเรื่องของการใช้เท้ากับรองเท้าเพื่อสื่อถึง status เนาะ
อืม
คือเหมือนกับว่าแม้ว่าชาเปโรเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดไว้ตรงๆเลยว่าแบบ เออฉันหมายความว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่เท้าของซินเดอเรลล่าที่ผ่านการทำงานหนักแต่ว่าโหเล็บก็ยังสะอาดสวย
อืม
คือถ้าไปดูในแบบนิทานหรืออะไรเงี้ย คือจะแบบว่าแบบ
จะวาดสวยตลอด
เออวาดสวยไม่มีหยิกงอไม่มีตาปลาไม่มีอะไรเลยอะค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าในวัฒนธรรมของยุโรปเนี่ยการใช้เท้าเพื่อแสดงถึงชนชั้นทางสังคมนี่คือมีมาตั้งแต่แบบว่า
โอ้ยเก่ามากย้อนกลับไปแบบโอ้โฮตั้งแต่กรีกโบราณเนาะ
เออโบราณกาลมากอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ใช่เพราะจริงๆแล้วเท้ามันเป็นสิ่งแรกเนาะของร่างกายที่จะเหยียบไปเวลาเจอสิ่งที่สกปรกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยการรักษาเท้าให้สะอาดอะก็เลยเหมือนกับเป็นการพูดว่าเฮ้ยคนคนนี้อยู่ชนชั้นที่แบบสูง
ไม่ต้องเหยียบโดนอะไรสกปรกเลย
ชนชั้นที่แบบรักสะอาดไม่ต้องไปคลุกโคลนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ในวัฒนธรรมกรีกโบราณเนี่ยการล้างเท้าจริงๆคือเป็นงานของทาสเนาะคือแบบไปล้างเท้าให้คนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าในคนชนชั้นเดียวกันล้างเท้าให้อีกฝ่ายเนี่ยจะถือว่าเป็นการแบบแสดงความแบบเคารพอย่างมาก
อืม อ๋อให้เกียรติอะไรงี้
อืม
ค่ะจริงๆยุโรปสมัยแบบต่อมาก็มีการแบบออกแบบรองเท้าที่เล่าให้ฟังว่าแบบมันไม่ค่อย practical แต่ว่า
เออ
มันบ่งบอก status ใช่ประหลาดแต่ว่ามีประโยชน์อย่างเช่นหลักๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของรองเท้าคือการทำให้เท้าตัวเองไม่สกปรกคือยกให้มันสูงและดูสะอาดที่สุดใช่เปล่าอย่างเช่น่น่ะศตวรรษที่15อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าคนผู้มั่งมีจะใส่รองเท้ากัน2ชั้นคือชั้นแรกจะเป็นรองเท้าผ้าไหมแบบสวยๆแบบสวยๆเลยแบบมีลายอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเดินลงไปสมัยก่อนมันสกปรกใช่ไหมคือมันมีโคลนมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องใส่รองเท้าชั้นที่2ซึ่งเป็นรองเท้าทำจากไม้แล้วมีส้นขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ต้องโชว์อยู่ดีว่าเอ้ยแบบข้างในมันมีรองเท้าอีกอันนึงนะที่มันสวยงามซึ่งไม่ทำมาเพื่อใช้จริงอะทำมาเพื่ออวดว่าเรารวยเฉยๆอ่ะนอกจากนั้นก็คือถ้าเกิดเวลาอีกนิดนึงก็คือช่วง
ประหลาดแต่สวยงาม ใช อืมงดงาม จะบ้าตาย
ศตวรรษที่17นะสเปนก็บ้าแฟชั่นไม่แพ้กันนะคะก็จะมีเรื่องของรองเท้าส้นตึกของสเปนเนาะคือ
อืม โอ้อันนั้นเดินยากมากอืม
อันนี้เดินยากจริงๆเดี๋ยวจะลองขึ้นรูปให้ดูมันสภาพมันคือมันเป็นรองเท้าส้นตึกสูงอย่างนี้เลยค่ะคือความสูงของรองเท้าอ่ะมันสูงขึ้นเรื่อยๆตามสมัยแรกๆมันก็ไม่สูงมากหลังๆก็สูงขึ้นเหมือนแข่งกันสูงอ่ะแล้วฉันก็สูงกว่าเธออะไรอย่างเงี้ยออกมาคือหลังๆเนี่ยมันสูงถึงประมาณ20นิ้วหรือมากกว่านั้นแล้วยิ่งผู้หญิงคนนั้น status สูงเท่าไหร่ก็คือต้องเท้าสูงกว่านั้น
20 นิ้ว 20นิ้ว
คือไปดูภาพสมัยก่อนจะแบบนางเดินกันไม่ได้นางต้องมีแบบ
แบบ
maid พยุงอ่ะ
ถ้าสูง165
ก็คือทะลุไปอะไรอย่างนั้นเลย
ใส่เสร็จก็คือ 185
คือนางต้องเดินแบบมีคนพยุงอ่ะต้องจับแขนอีกคนแล้วแบบเดินอ่ะคือนึกออกปะมันเดินเองจริงๆไม่ได้ไม่สะดวกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นการเขาเรียกไงแสดง status แหละว่าเออฉันไม่ค่อยต้องเดินอ่ะนานๆฉันจะเดินทีอ่ะแต่ฉันเดินไปทีต้องเห็นทั้งเห็นฉันทั้งวัง
อืม เออ แฟชั่น or function อะเนาะเออ่
อ่าใชๆก็นั่นแหละนะมันไม่ใช่ทุกคนจะ afford การมีคนพยุงได้
อ่ะและแน่นอนว่าพอพูดถึงรองเท้าปุ๊บก็ต้องพูดถึงรองเท้าส้นแดง
<chuckles> ของหลุยส์14ใช่ป่ะก็อันเนี้ยเคยพูดในเทปก่อนๆไปแล้วว่ามันเป็นรอง่เท้าที่หลุยส์14เนี่ยกำหนดว่าคนที่จะใส่ได้จะต้องเป็นคนที่เขา
เออ ใช
approve เราเท่านั้นเพื่อเป็นการบอก
คนสนิทของฉัน
เหมือนกับ status ของคนในวังว่าเอ้ยฉันได้รับการโปรดปรานนะฉันเป็นที่รักของกษัตริย์นะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรากลับไปดูฟังตอนนั้นก็จะพูดถึงว่าเอ้ยคนหลายๆคนที่ได้รับพระราชทานรองเท้าส้นแดงก็จะอยากใส่แล้วก็ถ่ายรูปอวดมันไม่ใช่ว่าถ่ายสิต้องบอกวาดรู
อืม วาดรูปอวด
ปอวดเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยได้รับการใส่รองเท้านี้นะอีกอย่างนึงก็คือ
อืม
ฝรั่งเศสมีวัฒนธรรมเรื่องของการเปลี่ยนรองเท้าทุกวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ
ทุกวัน
ใช่ที่แบบเฉพาะแวร์ซายนะ เพราะว่ารวยใช่ปะว่าแบบรองเท้าพอใส่แล้วมันสกปรกใช่ไหมกลับมาก็ทิ้งแล้วก็เอาคู่ใหม่มารอเปลี่ยน
อ่า
เพราะว่าเนื่องจากว่าเรารวยมากแล้วเราก็ไม่อยากจะให้ใครเห็นว่ารองเท้าเราสกปรกซึ่งอันเนี้ยคือพระนางมารีอองโตเนตอ่ะก็เคยบอกว่ามันแปลกเพราะว่าที่ออสเตรียเขาไม่ทำกันอย่างนั้น
อืม
เรื่องนี้แบบมาให้ฟังว่าเคยใครดูซีซีที่แบบเป็นของ Netflix อะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเว้ยที่แบบว่าซีซีไปเยี่ยมโรงงานแล้วเหมือนกับนางเห็นรองเท้าเด็กขาดใช่ไหมนางก็ถอดรองเท้าให้เด็กแล้วเหมือนกับว่านางเดินเท้าเปล่าเว้ยคนก็แบบตกใจแบบไม่ได้แบบจักรพรรดินีจะเท้าติดพื้นไม่ได้ก็คือไปอุ้มขึ้นมาแล้วเอาขึ้นรถเพราะว่าแบบเท้าเลอะไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของยุโรปอะว่าสมัยนั้นจะมีความพูดประมาณว่าแบบคนชนชั้นสูงเขาจะเท้าไม่ติดดินอะไม่สกปรกไม่มีแบบไม่มีพวก dirt อะไรขึ้นเลยอย่างเงี้ย
อืม ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จริงๆวัฒนธรรมเอเชียหลายๆครั้งก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ
อืม
คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่เคร่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็จะมีเรื่องรองเท้า
เอออันนี้ถือว่าแบบค่อนข้างน่าสนใจที่แบบยุโรปเคร่งกับเรื่องเท้ามากอะไรเงี้ยค่ะก็จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็คือสื่อให้เห็นว่าแบบ
เออ
รองเท้ามันควรจะเป็นการแบบป้องกันสิ่งสกปรกเนาะแต่ว่าถูกใช้เป็นเหมือนแบบ
อืม
ตรายศในการแบบบอก status ว่าแบบคนนี้มั่งมีกว่าคนนั้นอะไรเงี้ยค่ะมีหน้ามีตาทางสังคมเนาะซึ่งจริงแล้วคือในยุคปัจจุบันถ้าเทียบกันอะค่ะก็คือรองเท้าส้นสูงเนี่ยก็สวมไม่สบายเหมือนกัน
เออ แต่ก็ชอบใส่ใช่ป่ะเออ
เออแต่ว่ามันก็ดันเป็นการบอก status เหมือนกันนะคะเพราะว่าย้อนกลับไปในช่วงแบบ1988ซึ่งแบบ อ่ะภาพยนตร์กำลังบูมนู่นนั่นนะคะก็คือภาพยนตร์อเมริกันเรื่อง Working Girl เนี่ย
อืม
เขาก็นำเสนอมุมมองการเมืองเบื้องหลังรองเท้าส้นสูงเหมือนกันซึ่งมันก็จะมีฉากที่แบบว่าเฮ้ยตัวเอกของเรื่องเนี่ยพอมาถึงบริษัทแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจากรองเท้าผ้าใบเป็นส้นสูง
ส้นสูงอืม
เออซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆเขานำเสนอเหมือนกับภาพลักษณ์สตรีอเมริกันในนิวยอร์กอะค่ะที่ว่าแบบเฮ้ยการสวมส้นสูงเนี่ยโชว์ว่าแบบพวกเธอเนี่ยมีเงินมากพอที่จะเดินทางโดยแท็กซี่มีรถขับหรือมีคนขับมาส่งอะไรเงี้ยในขณะที่ผู้หญิงที่มีรายได้ไม่มากเนี่ยก็คือจะต้องใส่รองเท้าที่แบบอ่ะสะดวกสบายหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องแบบพึ่งขนส่งสาธารณะอะไรเงี้ยนะคะ
อืม เดินได้เนาะเออ ขึ้นรถใต้ดินขึ้นรถเมล์
ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกรุงเทพเนาะ <laughs> คือถ้าเกิดเราเห็นผู้หญิงในกรุงเทพใส่ส้นสูงเนี่ยเราก็จะ question แล้วว่าแบบเฮ้ยมายังไง
เออทำไมเดินได้นาน
อะไรเงี้ย เออแต่ว่าผู้หญิงในกรุงเทพก็มีเยอะมากที่เลือกที่จะแบบว่าอ่ะอดทนใส่ส้นสูง <laughs> ขึ้น BTS ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะเพื่อความสวยอะไรเงี้ยอ่ะกลับเข้าเรื่องนึงรองเท้าส้นสูงในที่นี้คือเขาเหมือนกับนำเสนอสถานะทางสังคมและเศรษฐกิจเนาะซึ่งจริงแล้วอ่ะจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ
อืม
working girl หรอกแต่ว่าในช่วงที่แบบว่า
มีหลายเรื่องเนาะ
80 90หรือ2000เนี่ยคือมันอยู่ในหนังแบบหลายเรื่องมากๆหรือแม้กระทั่งแบบ Mean Girl ตอนที่แบบเปลี่ยนผ่านเนาะจากเด็กที่เข้ามาใหม่แล้วอยากจะเข้าแก๊งก็ต้องถูกแบบเปลี่ยนเป็น
อา
High Heels
เออต้องใส่สีชมพูอะไรงี้
หรือว่าแบบ อ่ะ Devil Wears Prada ที่แบบเป็นหนังสุดคลาสสิก
ใช่
ของแอนฮาทาเวย์อย่างเงี้ยแอนฮาทาเวย์ก็ต้องยอมแบบละตัวตนเพื่อที่จะแบบมาทำงานแฟชั่นก็คือก็ต้องใส่ส้นสูงเหมือนกันส้นสูงคือเป็น status โดยเฉพาะของผู้หญิงเองเนี่ยแหละก็คือเป็น status ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านบางอย่างอย่างเงี้ยนะคะ
จริงอะปัจจุบันแบบการรักษาเท้าให้สะอาดแบบรองเท้าผ้าใบสีขาวอะไรเงี้ยมันก็เป็นแฟชั่นเหมือนกันเนาะว่าแบบ
ก็ยากนะ
เราสามารถดูแลให้มันขาวได้เงี้ยแบบมันก็หลายคือปัจจุบันเนี้ยเรายังมองว่ารองเท้ามันเป็นมากกว่าแค่ของที่ใส่เพื่อสบายแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถแบบบ่งบอกตัวตนหรือว่าทำให้รู้ได้ว่าเฮ้ยเรามีมากพอจับจ่ายหรือดูแลให้มันขาวอะไรเงี้ยเนาะคือก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันทุกวันนี้ถ้าเกิดไปดูแบบรันเวย์แฟชั่นโชว์อะเราก็จะพบเห็นการออกแบบรองเท้าที่มันประหลาดแล้วแบบมีการตั้งคำถามว่าใส่ได้จริงไหมอะไรเงี้ยคือแบบว่า
ใช อืม เคยเจอรองเท้าอะไรที่ประหลาดที่สุดในรันเวย์
แปลกๆอะ รองเท้าที่มันแบบเป็นส้นสูงอย่างเงี้ยที่แบบมันเดินยากๆอะ
เหมือนเคยดูรันเวย์ปีหนึ่งจำได้ว่ามีอะไรคือรองเท้าอ่ะเป็นโหลปลาทอง
อ๋อเหรอ
เออคือแบบเป็นคนใส่แล้วก็แบบเป็นโหลแล้วก็แบบมีปลาทองว่ายอยู่แบบจริงๆใช่อยู่ข้างในแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าแบบ
อยู่ข้างในอย่างเงี้ยเหรอ ต้องเลี้ยงปลาด้วยเหรอ
เฮียแฟชั่นแบบ <chuckles> แฟชั่นแบบเราไปถึงไหนกันแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> จริงก็บอกว่าเปลี่ยนผ่านมากี่ร้อยปีใช่ไหมคนเราก็ยังแบบใช้รองเท้าเพื่อสื่อสารบางอย่างอยู่ดีอะไรเงี้ย่
ใช่อะ ใช
แต่พูดถึงก็แอบคิดถึงแบบจีนเหมือนกันนะที่แบบเขามีประเพณีรัดเท้าอะไรเงี้ยหรือแบบใช่ปะ
อ่ะใช่แล้วเท้าให้เป็นดอกบัวยิ่งเท้าเล็กจะยิ่งแบบจะยิ่งสูงส่งอะไรอย่างเงี้ย
attractive อะไรเงี้ย คือมันเอเชียก็มีฝรั่งก็มีแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่แต่จริงๆแล้วคือเรารู้สึกว่าเท้ามันอันนี้แอบคุยนอกเรื่องนิดนึงเหมือนกับว่าเท้ามันเป็น status ที่บ่งบอกถึง beauty อย่างหนึ่งของผู้หญิงตั้งแต่โบราณกาลไม่ว่ามันจะเป็นแบบโซนอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างจีนเองก็จะมีความเชื่อว่าแบบจะต้องรัดเท้า
อืม ใช่ ก็ตาม เออ
คือเท้าเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งสวยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้ว่าฝั่งยุโรปเนี่ยมีแบบเออ
มันก็ เป็นความทรมานทรกรรม คืออย่างซินเดอเรลล่าก็บอกว่าเท้าเล็กใช่ป่ะเขาก็บอกว่าเท้าเล็กคือ่สวยอะไรเงี้ยมันก็มีความคิดอันนี้มันคล้ายๆกันเราอ่านแล้ว
มีไหม ใช
relate เหมือนกันว่าแบบนิดนึงเงี้ย
เออ ประมาณนี้
แต่แบบไหนๆเราเกริ่นไว้ตอนแรกแล้วใช่ไหมว่ารองเท้าจริงๆในเรื่องของซินเดอเรลล่ามันไม่ใช่รองเท้าแก้วมันแบบเป็นรองเท้าแก้วในเวอร์ชันของชาลส์สเปโร่เราอยากรู้ไหมว่าจริงๆฉบับนิยาย
อืม เอาแบบ original เลยอ่ะเออรองเท้าอะไร
ดั้งเดิมอ่ะเป็นรองเท้าอะไร ซึ่งอันเนี้ยอยากจะเล่าให้ฟังเพราะไปอ่านมาแล้วค่อนข้างชอบมันแปลกดีไม่คิดเหมือนกันซินเดอเรลล่าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นนิทานพื้นบ้านดั้งเดิมเก่าแก่ที่มันมีความนิยมมากในหลายประเทศนะคือถ้าไปดูพล็อตมันจะซ้ำๆกันอะในหลายที่เหมือนกันในโลกนี้จะมีนิทานที่แบบใกล้เคียงกันลองคิดดูแบบหนึ่งเป็นแบบสาวสวยแสนดีนิสัยดีข้างในสวยข้างนอกก็สวยด้วย
อืม อ่ะแน่นอน ใช่
สองถูกรังแก
อ่ะถูกบูลลี่
แบบจากสังคมรอบข้างอะไรเงี้ยนะข้อที่3คือพบรักกับเจ้าชายโดยมีรองเท้าเป็นสื่อกลางถ้าเราพูดถึง3อย่างเนี้ยมันจะมีหลายเวอร์ชันมากเลยเว้ยแบบทั้งเวอร์ชันปัจจุบันในอดีตอะไรเงี้ยก็คือโดนหยิบมาทำใหม่มาก
อืม แต่เดี๋ยววันนี้เตยจะเล่าแบบที่แบบ original ที่สุดแบบที่หาได้นะคะ
ที่เก่าที่สุดอะไรเงี้ย ใช่ก็คือมีคนบอกว่าจริงอะเรื่องเนี้ยถ้าเอาเก่าสุดๆเลยอะคือไกลไปถึงอียิปต์โบราณเลยนะ <laughs> กลับไปนานมากจริงซึ่งแบบ
คือเราเล่าเรื่องผู้หญิงโดนรังแกแล้วก็มีเจ้าชาย่มาช่วยสัก
ใช ก็คือมีตั้งแต่อียิปต์โบราณแล้วเรื่องนี้ก็คือต้องบอกว่าชื่อเรื่องว่าโรโดพิสคือไม่ชื่อซินเดอเรลล่าชื่อโรโดพิสนะคะก็กล่าวถึงสตรีชาวกรีกคนหนึ่งที่ถูกขายมาเป็นทาสในอียิปต์ค่ะแล้วมาถึงก็คือถูกรังแกตามท้องเรื่องก็คือแบบบรรดาเพื่อนร่วมงานก็เห็นว่านางแตกต่างจากคนอื่นใช่ป่ะไม่ใช่คนอียิปต์ก็โดนกลั่นแกล้งต่างๆนานาแต่ว่าแบบโรโดพิสเนี่ยเต้นรำได้สวยงามเจ้าของหรือนายทาสเนี่ยก็เฮ้ยเธอแต่งเต้นรำสวยจังก็ซื้อรองเท้าสีแดงมาให้แต่ว่าพอซื้อรองเท้าสีแดงคู่นี้มาให้เนี่ย
อ่าฮะ อืม
บรรดาสาวใช้ก็ยิ่งทวีความเกลียดชังเธอว่าทำไมเธอถึงได้รองเท้าที่สวยกว่าคนอื่นวะ ก็เลยยิ่งแบบแกล้งหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยบูลลี่รุนแรง
บูลลี่หนักกว่าเดิม
แต่คราวเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยฟาโรห์แห่งอียิปต์ใช่ไหมก็จัดงานเต้นรำที่เมมฟิส ก็พระองค์ก็คือแบบแจกการ์ดว่าแบบทุกคนมาร่วมงานกันได้นะแบบว่าสาวๆคือมาได้เลยอย่างเงี้ยคราวเนี้ยแบบเราบรรดาเพื่อนๆของโรดิพิสใช่ไหมก็อยากไปแต่ไม่อยากให้เธอไปเพราะว่าแบบไม่เอาเธอไม่ใช่คนไม่ใช่เพื่อนฉัน
อืม อืมเดี๋ยวเด่นเกินเดี๋ยวแบบเออ
เออไม่ต้องไปหรอกเงี้ยก็เลยแบบแอบเหมือนเอางานอะไปทุ่มใส่ว่าเฮ้ยไปทำความสะอาดนี่คล้ายๆซินเดอเรลล่าเลยไม่ต้องไปหรอกไปทำความสะอาดบ้านไปอะไรอย่างงี้โรดิพิสก็แบบโอเคไม่ได้ไปก็เสียใจแบกผ้าแบกของไปซักที่ลำธารเพื่อซักใช่ปะคราวนี้พอจะซักผ้าก็ต้องถอดรองเท้าออกวางไว้ข้างลำธารค่ะแต่หลังจากที่ถอดรองเท้าสีแดงวางไว้เนี่ยก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาปึ้งแล้วก็เอารองเท้าโฉบไปหนึ่งข้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้โรดิพิสก็ตกใจแต่ว่าคือเธอก็รู้แหละว่าเหยี่ยวเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าฮอรัสซึ่งก็เป็นเทพแบบของอียิปต์อะเนาะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีสารอะไรสักอย่างจากพระเจ้าก็เลยกลับบ้านแล้วก็เก็บรองเท้าอีกคู่อีกข้างหนึ่งไว้อย่างดีว่ารอมันจะมีข่าวอะไรมาถึงใช่ไหมคราวนี้ตัดภาพไปที่งานเต้นรำของฟาโรห์นะคะก็คือกำลังเบื่อเลยแบบโอ้ยไม่มีอะไรน่าสนใจเลยไม่มีใครสวยเลยอย่างงี้อยู่ดีก็มีนกแบบโฉบลงมาเอารองเท้ามาวางบนตัก
อืม อืม อืม
คราวเนี้ยเอ้ยก็เป็นความแบบเฮ้ยเทพเจ้าฮอรัสฉันส่งสารมาว่ะอะไรเงี้ยเอ้ยเขาจะให้เราไปตามหาใครหรือเปล่าอย่างงี้ก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องไปตามหาแหละรองเท้าคู่นี้เป็นของใคร
ตายละอ่ะฮะ อืม
หลังจากนั้นก็เลยมีการตามหารองเท้านะคะคือขบวนฟาโรห์ก็ไปทุกบ้านเคาะทุกบ้านถามว่าแบบรองเท้าคู่นี้ของใครของใครใช่ไหมพอมาถึงบ้านของนางเอกเนี่ยสาวใช้คนอื่นก็รู้ว่ามันเป็นของนางเอกของโรดิพิสแต่ก็เลยกลั่นแกล้งเอาไปซ่อนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เอาสั้นๆก็คือเจอจนได้นั่นแหละแล้วแบบทหารฟาโรห์ก็เจอโรดิพิสก็เลยบอกให้มาลองใส่รองเท้าคู่นี้ซิใส่ได้หรือเปล่าปรากฏว่าเออใส่ได้แล้วก็นางก็มี
ก็ไม่อยากให้สวม
proof ว่ามีข้างหนึ่งใช่ไหมว่าอันนี้ของนางเอง หลังจากนั้นเนี่ยคือพอพิสูจน์แล้วเนี่ยฟาโรห์ก็เห็น ก็เลยตีความว่าจริงๆแล้วเทพเจ้าฮอรัสน่าจะมีพระประสงค์เนี่ยจะให้แบบแต่งงานกับฟาโรห์อะไรเงี้ยคิดไว้เองใช่ไหม
<laughs>
เอาเก็บเป็นราชินีแห่งอียิปต์งี้ใช่
คือ คิดไปยังเยอะมากอะแต่ว่าเออโอเคไม่เป็นไร
นั่นน่ะดิ แต่ว่าใดๆก็คือแบบดาวเหล่าผู้มีใจริษยาเหล่านั้นบรรดาสาวใช้อื่นๆก็บอกว่าเฮ้ยโรเดพิสไม่เหมาะสมเลยนะเป็นแค่นางทาสเองแถมไม่ใช่คนอียิปต์ด้วยจะมาเป็นราชินีได้ไงแต่ฟาโรห์ก็น่าจะเห็นแล้วชอบคลั่งรักแล้วแหละก็เลยบอกว่าเอ้ยเหมาะสุดแล้วแหละเนี่ย
อืม ข้ออ้างมาก
ตาเธอก็เป็นสีเขียวเหมือนแม่น้ำไนล์เลยผมก็เนี่ยสีทองเนี่ยเป็นสีของกระดาษปาปิรุสนะผิวก็สีชมพูเหมือนกลีบบัวเลยแบบเหมาะสมที่สุดแล้วอย่างเงี้ยก็เลยได้แต่งงานกันนะคะแล้วก็มีชีวิตแบบ
อืม อืม ก็ happy ending
happy ending ก็จะเห็นว่ารองเท้าในเวอร์ชันเนี้ยมันเป็นรองเท้าสีแดงมันไม่ใช่รองเท้าสีทองมันไม่ใช่รองเท้าแก้วใดๆรองเท้ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะแบบแล้วแต่สมัย
ก็คือค่อนข้างคิดไปเองแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือถือว่าเป็นแบบต้นตำรับของดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็คิดไปเอง ก็คล้าย
เออก็มาพิจารณาองค์ประกอบหลักจากนิทานโรโดพีสนะคะจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่เตยบอกเนาะว่าเรื่องนี้มันมีความใกล้เคียงกับหลายเรื่องมากๆแบบ ไม่รู้ว่ามันแบบเป็นความจงใจไหมหรือว่าแบบมันป๊อปขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคือมันใกล้เคียงกับตำนานพื้นบ้านในหลายพื้นที่แม้กระทั่งประเทศจีนที่เราพูดกันตะกี้เนาะเพราะจริงๆประเทศจีนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเย่เซียนนะคะเป็นเด็กสาวใจงามที่แบบชีวิตรันทดเพราะว่ามีแม่เลี้ยงใจร้ายนี่นั่น
มันก๊อปพอดกันมาหรือยังไง <laughs> เราพูดถึงเนาะ มาใกล้กันเนี่ย
มีเพื่อนเป็นปลาแต่กลับถูกแม่เลี้ยงเนี่ยคือฆ่าปลาจนตายนะคะเริ่มเหมือนไหม
แม่ปลาบูปะเนี่ย
เออ
เออ
เหมือนเอื้อยกับอ้ายไหม
อืม เออ
ตอนแบบตอนหามาก็แบบไอเชี่ยนี่เอื้อยกับอ้ายนี่อะไรเงี้ยชายชราก็เลยบอกให้เยเซียนเนี่ยเก็บกระดูกปลาเพื่อขอพรนะคะเธอก็เลยขอให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสแบบเข้าร่วมงานเต้นรำฤดูใบไม้ผลินะคะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไอ้งานเต้นรำพวกนี้มันคือเป็นแบบงานหาคู่แหละเนาะในแบบในประเพณีจีนมันเป็นงานดูตัวของแบบชนชั้นสูงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เขาจะพาแบบอ่ะหลานสาวบ้านนี้หลานสาวบ้านนี้มาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนแม่ตายอะเออ เออเป็นโอกาสเนาะ อืม รู้จักกันหน่อยอะไรงี้อืม
ใช่ซึ่งวิญญาณของแบบไม่ให้น่าเกลียดแบบไม่ให้น่าเกลียดว่าแบบยัดเยียดให้กันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งวิญญาณของปลาเนี่ยก็คือมอบรองเท้าสีทองแล้วก็ชุดที่แบบสวยมาก
อ้าวเปลี่ยนสีเป็นสีทองแล้วรอบนี้อา
ใช่ให้เยเซียนนะคะซึ่งเธอก็ทำรองเท้าข้างนึงเนี่ยตกไว้ในงานพอดีซึ่งอ่ะฮ่องเต้ก็มาติดตามหาเจ้าของจนแบบได้สมรสกันนะคะได้แต่งงานกันอ่ะมาในเวอร์ชั่นของสองพี่น้องตระกูลกริมบ้างอันนี้มีการตีพิมพ์จริงๆในปี1812เนาะ
อืม อา อาหลัง Charles Sparrow นิดหนึ่งอา
ใช่คือเรื่องราวของซินเดอเรลล่าเนี่ยเขามีชื่อว่าAschenputtel นี่คือ
อ่านไม่ออกว่ะเป็นเยอรมัน
ถ้าอ่านผิดอย่ามาหยุมหัวกันนะคะใช่เพราะว่าเป็นเยอรมันเนาะ หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Ash Girl นะคะเธอปลูกต้นไม้เหนือหลุมศพแม่แท้ๆเนาะที่จากไปทำให้แบบมีนกวิเศษเนี่ยมาช่วยเหลือจนแบบว่าได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงามแต่ตอนจบเรื่องเนี้ยค่ะดูโหดร้ายกับ เวอร์ชันหลายๆเวอร์ชันมากๆเพราะว่ามีบทลงโทษเกิดขึ้น
อืม อา
ก็คือนกตัวเนี้ยลงโทษแม่เลี้ยงใจร้ายแล้วก็ลูกสาวสองคนโดยจิกให้แบบว่าตาบอดไปเลยตอนท้ายใช่
เออๆเวอร์ชันนี้จะเคยอ่านเนาะเออ
ซึ่งจริงๆแบบว่านิทานของพี่น้องตระกูลกิมคือเป็นอะไรที่แบบบูลลี่วัยเด็ก
<laughs> ใช่เปล่า
ของเรามาก
ใช
เพราะว่าแบบบางทีก็แบบเหี้ย
่
dark มากอะไรเงี้ย dark เกินไป
อืม
dark จนรับไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าในเวอร์ชั่นของกริมนะคะรองเท้าของซินเดอเรลล่าเนี่ยเขาจะทำมาจากทองคำแล้วก็แบบประดับด้วยผ้าไหมแล้วก็แร่เงินซึ่งค่อนข้างจะแบบมีมูลค่าสูงมากใช่
ก็หรูหรา เออ
ทีเนี้ยเมื่อดิสนีย์อะค่ะเขานำนิทานซินเดอเรลล่าเนี่ยมาปรับเป็นแอนิเมชันเนี่ยเขาก็เลยเลือกหยิบเอาเวอร์ชันที่เขียนโดยชาแปโรนะคะมาเป็นต้นแบบเนาะอย่างที่เราคุยกันมาตลอดนั่นแหละแล้วก็ชาแปโรเนี่ยเขาเขียนนิทานเรื่องซินเดอเรลล่านะคะ
อืม
ในภาษาฝรั่งเศสใช้ชื่ออ่านยากมาก
อ่านไม่ออกแล้วกันอาๆโอเคอ่านภาษาอังกฤษพอ
เราจะละไว้นะคะแต่ว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ Cinderella or the Little Glass Slipper นะคะ ก็คือเห็นว่าดิสนีย์นำองค์ประกอบหลายอย่างเนี่ยมาประกอบสร้างเป็นเวอร์ชันนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของนางฟ้าแม่ทูนหัว ซึ่งจริงเนี่ยมันไม่เคยมีในเวอร์ชัน
ของกริม
ของกริมหรืออื่นๆมาก่อนนะคะ
กริมไม่มี
หรือว่าการเสกฟักทองให้เป็นราชรถ การกำหนดเวลาให้เวทมนต์เสื่อมลงหลังเที่ยงคืน รวมไปถึงการเลือกรองเท้าคู่สำคัญที่เปลี่ยนจากทุกสิ่งเนี่ยให้มาทำจากแก้ว
เป็นรองเท้าแก้ว
ซึ่งเป็นภาพจำอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เลย
ใช่ ก็หลักๆแล้วเอาเวอร์ชันของ Charles Sparrow มาเป็นไอ้มาเป็นเหมือน inspiration หลัก
ใช
มากก่ว่าเงี้ยแต่ว่าก็คือ Cinderella แม่งแบบมีหลายเวอร์ชันมากๆแล้วก็จริงๆมันเราว่ามันคล้ายๆเอื้อยอ้ายปลาบู่ของเมืองไทยนิดนึงถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกันมากก็ตาม
จริง ซึ่งเอ้ยอ้ายตอนจบนี่คือยังไงนะ มีใครจำได้ไหม
จำเออใครจำได้ช่วยคอมเมนต์นะคะว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่แบบแม่ปลาบู่
เออ เหมือนจะได้แต่งกับ
น่าจะได้แต่งกับพระราชาไหมอืมสักอย่าง
ใช่ไหม เออ คิดว่าแบบไม่ว่ารายละเอียดตรงกลางจะเปลี่ยนไปยังไง แต่ส่วนใหญ่นิทานจะจบเหมือนกัน ก็คือแบบ อ่ะ ได้แต่งกับเจ้าชายอะไรอย่างงี้
เอออะไรประมาณนี้เนาะโอเคอืม
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามตอนหน้าว่าพื้นให้เราจะหยิบเอาอะไรมาเล่าให้กันฟังอีกนะคะ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีค่ะลากันไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ